สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ StoriesTH ครับ วันนี้มีโปรโมชั่น Shopee 4.4 ปี 2022 มาแนะนำคุณผู้ชมครับ เรามาดูกันครับว่าทาง Shopee นั้นมีโค้ดส่วนลดอะไรบ้าง ให้เราเก็บไว้เตรียมช็อปในวันที่ 4 เมษายน 2565 ที่จะถึงนี้ครับ คุณผู้ชมตามพิกัดหน้าเก็บโค้ดส่วนลด 44 มาที่หน้านี้ได้เลยครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้วในคำอธิบายวิดีโอของคลิปนี้ครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ จะเห็นนี่เลย 44 Shocking Sale วันช็อปโปรช็อคโค้ดลดสูงสุด 1,000 บาท ดิว 1 สตางค์ส่งฟรีขั้นต่ำ 0 บาทครับ #โปรดียืน 1 เลื่อนขึ้นมาก็จะเป็นปฏิทินแคมเปญ 44 ครับ ก็จะเป็นปฏิทินของแต่ละวันนะฮะ คุณผู้ชมก็สามารถเช็คปฏิทินแคมเปญและดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับ ถัดไปนะครับก็จะเป็นนี่เลย เก็บโค้ดเตรียมช็อป 44 โค้ดสุดช็อกเติม 4 เวลาครับ เที่ยงคืน เที่ยงวัน 6 โมงเย็นแล้วก็ 3 ทุ่มครับ Shopee Mall โค้ดลดสูงสุด 1,000 บาทครับ มีโค้ดรับเงินคืน 15% coin ส่งฟรีขั้นต่ำ 0 บาท ส่วนลด 10% นะครับจาก Shopee Mall เมื่อซื้อขั้นต่ำ 1,000 บาทนะครับ ลดสูงสุด 1,000 บาทครับ กดเก็บโค้ดครับ ถัดมาเป็นโค้ด Shopee ครับ โค้ดรับ 15% coin เมื่อซื้อขั้นต่ำ 0 บาท รับคืนสูงสุด 500 coin กดเก็บโค้ดครับ 44 แจกหนัก รับโค้ดส่งฟรีสูงสุดคนละ 4 โค้ด เฉพาะวันที่ 4 เมษายน 65 นี้เท่านั้นครับ คุณผู้ชมเก็บโค้ดส่งฟรี เก็บไว้เตรียมช็อปกันได้นะครับ โค้ดส่วนลดเหล่านี้นะครับ คุณผู้ชมเก็บแล้วจะเริ่มใช้กันในวันที่ 4 เมษายน 2565 นี้ครับ แนะนำให้คุณผู้ชมนั้นดูเงื่อนไขและรายละเอียดของแต่ละโค้ดเพื่อทำความเข้าใจได้มากยิ่งขึ้นครับ นอกจากนี้ก็ยังมีโค้ดส่วนลดอื่นๆครับ ไม่ว่าจะเป็นโค้ดส่งฟรีจาก Shopee Reward ตรงนี้ก็คุณผู้ชมเช็ครายละเอียดกันได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นโค้ดส่วนลดจาก partner นะครับ ตรงนี้ก็มีให้คุณผู้ชมนั้นได้กดเก็บไว้เตรียมช็อปกันด้วยนะครับ เลื่อนขึ้นมาอีกก็จะเป็นเก็บโค้ดร้านค้าเตรียมช็อป 44 ครับ มีโค้ดจากแบรนด์ดังนะครับ แจกโค้ดส่วนลด 444 บาทครับ แล้วก็โค้ดแบรนด์ดัง 50% นะครับ ตรงนี้คุณผู้ชมกดเข้าไปได้เลยนะฮะ ก็จะไปอีกหน้าหนึ่งให้คุณผู้ชมนั้นได้ไปเก็บโค้ดส่วนลดจากทางร้านค้าจากทางแบรนด์ต่างๆนะครับ นี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งครับที่มาแนะนำคุณผู้ชมนะครับ อย่างไรแล้วเนี่ยคุณผู้ชมสามารถมาดูเพิ่มเติม แล้วก็มาดูรายละเอียดต่างๆกันได้นะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างกับ Shopee 44 ที่จะถึงนี้ในวันที่ 4 เมษายน 2565 ครับ ก็ตามพิกัดที่แจ้งไว้ในคำอธิบายวิดีโอนะครับ เข้ามาที่หน้านี้กันได้เลยนะครับคุณผู้ชม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อๆไปครับ ขอให้มีความสุขกับการช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ